สนับสนุนโดย Google Chrome เว็บคือสิ่งที่คุณสร้างสรรค์
ถึงวันหนึ่งที่เราดังขึ้นมาปุ๊บมันไม่ใช่แค่เรื่องของรายได้ผลประโยชน์หรือเงินอย่างเดียว
หัวใจรายงานคิดถึงเธอ
มันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่เราจะต้องทำให้ดีกว่าที่ทำอยู่
ตอนนั้นงานเป็นยังไงบ้างครับ จากตอนแรกที่บอกว่าลำบากมากอยู่กรุงเทพไม่มีอะไรจะทาน แล้วตอนนี้
ก็
มีเวลาว่างบ้างหรือเปล่าเอ่ย
จากชีวิต
คือแบบคงต้องแบบคิวแน่นมากเลยใช่ไหมฮะ
ชีวิตจากที่แบบไม่มีอะไรกิน
ฮะ
เห็นอะไรก็อยากกินก็กลายเป็นว่าไม่มีเวลากิน
ไม่มีเวลากินด้วย
เออเวลาจะนอนก็คือนอนบนรถจริงๆทำงานทำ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 ยิ่งเทศกาลวิ่งวิ่งกันแบบว่าวิ่งลอกอ่ะเข้าใจไหมคะวันลอยกระทงพี่เคยวิ่งเกือบยี่สิบงาน
ครับ โอ้โห
แล้วอาจวบเขาเก่งอ่ะเขาวางคิวงานคือเขาวางสมมติไฟดับเล่นไม่ได้รอไฟมาเนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่
ฮะ ฮะ
อาจวบเขาก็แก้เลยเขาคุยกับเจ้าภาพจะเอายังไงรอไฟอีกนานไหมเพราะถ้าเขารออยู่ตรงนี้เกินจากตรงนี้ไปงานอื่นเสีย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 หมด
อ่า แล้วทำยังไงฮะตอนนั้น
ขึ้นเวทีโดยที่ใช้โทรโข่งให้รู้ว่าเจ้าภาพไม่ได้หลอกนะสุนารีมาแล้วใครมีอะไรก็ส่องไป
ครับ ฮะ
แต่คือเราก็ต้องขึ้นไปอย่างนั้น
แต่ณตอนนั้นมีความสุขไหมครับ กับสิ่งที่ได้รับกลับมากับการทำงาน เรารักกับการทำงานตรงนี้ แล้วเรายอมรับแล้วหรือยังครับว่าเราคือนักร้องและนี่คืองานและนี่คือหน้าที่ของเรา
ยอมมันต้องยอมจากที่เราคิดว่าเออเราจะทำเพื่อเงินทำงานอะไรก็ได้ที่ได้เงินมาช่วยครอบครัวอะไรถึงวันหนึ่งที่เราดังขึ้นมาปุ๊บ
ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของรายได้ของเงินที่แล้วมันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบพี่ก็คิดว่าเขาให้เรามาแล้วนะเราต้องรักษามันไว้ให้ดีที่สุดทำให้มันอยู่นานยืนระยะให้ได้อาจะสอนพี่เสมอให้เป็นกันเองให้รักษาเวลาให้ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
แค่นี้พอแล้วแล้วเราจะอยู่ได้ยาวถึงวันหนึ่งเราไม่มีเพลงออกแต่ความศรัทธาของคนจะยังอยู่กับกับชื่อชื่อนี้
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาทย่าโม
คำถามสุดท้ายแล้วในวันนี้นะครับ อยากจะถามว่าถ้าอยากจะให้แฟนๆคิดถึงคุณสุนารีเนี่ย อยากจะให้เขาจำภาพไหนไว้
ก็ถ้านึกถึงสุนารี ก็น่าจะนึกถึงความเป็นลูกทุ่งนักร้องลูกทุ่งแท้ๆที่มีจุดยืนแล้วก็มีตัวตนที่คงความเป็นลูกทุ่งไว้เพราะว่าตลอดชีวิตของพี่เนี่ยพี่ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นชาวทุ่งกลิ่นโคลนสาบควายมันซึมซับเข้าไปในลมหายใจในสายเลือดรวมทั้งเพลงลูกทุ่งมันซึมซับเข้าไปอยู่ในสายเลือดของพี่จนไม่มีวันที่จะเปลี่ยนจะให้ไปร้องเพลงอะไรก็ร้องได้
ครับ
ร้องได้แต่ว่าถ้าต้องร้องจากความรู้สึกจากใจจากตัวตนของเราจริงๆคือลูกทุ่งพี่อยากให้แฟนเพลงจดจำสุนารีราชสีมานักร้องเพลงลูกทุ่งแค่นี้
วันนี้ขอบคุณมากนะฮะสำหรับเรื่องราวดีๆของเราในวันนี้กับรายการ The IDOL นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ พี่อยากพูดว่าพี่โชคดีนะที่พี่ได้เป็นนักร้องลูกทุ่งแท้ๆรุ่นสุดท้ายถึงทุกวันนี้ตลาดเพลงมันจะเปลี่ยนไปแต่เรายังหากินได้เพราะความที่เรามีตัวตนของเรา
เป็นยังไงกันบ้างครับกับรายการ The IDOL คนบันดาลใจของเราในวันนี้นะครับผมหวังว่าเรื่องราวของคุณสุนารี ราชสีมาคงจะมาสร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมหลายๆคนนะครับส่วนนี้เวลาท็อปและรายการ The IDOL ก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาเจอท็อปได้ใหม่สัปดาห์หน้าทาง โมเดิร์นไนน์ ที วี ห้าทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
ตอนนั้นพี่ ยี่สิบหก ก็ได้เป็นบก.จูลี่เชอร์บอนเขาเป็น เอ็ม ดี Regional ของ Clio คือเขาถามว่าทำไมฉันถึงต้องจ้างเธอ แล้วพี่ก็ตอบว่าเชื่อสิ ในโลกนี้ไม่มีใครอยากได้งานนี้เท่าฉันจริงๆ